สวัสดีครับผมพบกับผมนะครับกบบ้านสวน ศศิภาบอนสีนะครับผม วันนี้ผมจะมาขายไม้นอกตู้นะครับ ไม้นอกตู้ฟอร์มสวยๆนะครับ กำลังสวยเลยราคาดีๆนะครับ หรือใครอยากได้เป็นแบบห่อตุ้มก็ได้นะครับกระถางใหญ่ๆเดี๋ยวจะ ขายให้ราคาพิเศษนะกระถางใหญ่ผมจะห่อตุ้มดินนะครับ ส่วนกระถางหกผมจะแพ็คส่งนะครับ กระถางหกจะแพ็คส่งนะครับ ต้นแรกเลยนะครับ ต้นแรก เพชรเมืองนนท์นะครับเพชรเมืองนนท์นะครับ เพชรเมืองนนท์นะครับกระถางนี้นะครับอยู่นอกตู้นะครับฟอร์มกำลังสวยเลย นะครับ นี่นะครับเพชรเมืองนนท์นะครับ เป็นไม้นอกตู้นะครับเอาไปขึ้นกระถางแปดกระถางเก้าแล้วก็เปลี่ยนดินให้เขานะครับ สวยแน่นอนครับ เพชรเมืองนนท์นะครับ ร้อยยี่สิบบาทนะครับร้อยยี่สิบบาท สวยๆเลยหัวใหญ่นะครับหัวใหญ่ หัวใหญ่ นี่เพชรเมืองนนท์นะครับ ขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับเพชรเมืองนนท์นะครับ เพชรเมืองนนท์ร้อยยี่สิบบาทนะครับ มณีจันแผงนะครับ ต้นนี้เป็นมณีจันแผงนะครับสวยๆเลยมีสามต้นนะครับมณีจันแผงนะครับ สวยๆเลย นะครับ เป็นรูปทรงใบไทยนะครับแต่ใบปลายใบเขาจะออกยาวๆนะครับส่วนมณีจันทร์เขาจะเป็นใบออกทรงกลมๆหน่อย นะครับนี่ครับสวยๆเลยครับ ร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับ มณีจันทร์แผงนะครับร้อยยี่สิบเหมือนกันนะครับสวยๆเลยครับดักให้สวยเลย นี่สวยมาก หงส์ดารุณนะครับต้นนี้น่าจะเป็นหงส์ดารุณนะครับหงส์ดารุณเอาไปที่แปดสิบบาทนะครับสวยๆนะครับ หงส์ดารุณนะครับแปดสิบบาท นี่ สวยๆเลยนะครับแปดสิบบาทนะครับ ดารานพรัตน์นะครับต้นนี้นะครับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับห่อตุ้มดินนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทพอนะครับใหญ่ๆนะครับ ตุ้มดินนะครับขอเป็นตุ้มดินนะครับค่าจัดส่งมาเหมาหกสิบนะครับปลายทางบวกเพิ่มยี่สิบนะครับ ดารานพรัตน์นะครับกระถางนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตุ้มดินไปให้นะครับ ขอที่หนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทนะครับ นะครับใครอยากได้ต้นไหนนะครับที่ห่อตุ้มดินนะครับเราตุ้มได้นะครับ ราคาก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับแบบพิเศษพิเศษนะครับ ตะวันฉานนะครับตะวันฉานมีหนึ่งสองสามต้นนะครับ ตะวันฉานนะครับต้นนี้ชื่อว่าตะวันฉานนะครับ ตะวันฉานโอ้ไม่ชัด นี่นะครับตะวันฉานนะครับ เอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ ตะวันฉานนะครับ หลวงตาเมืองนะครับ เป็นไม้นอกตู้นะครับ ย้ำนะครับ เป็นไม้นอกตู้นะครับ นี่แบบไม่สวยเดี๋ยวทิ้งนะ หลวงตาเมืองหนึ่งร้อยบาทนะครับ หลวงตาเมืองหนึ่งร้อยบาท ชัดไหม หลวงตาเมืองนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ หลวงตาเมืองนะครับหนึ่งร้อยบาท เจ้าเงาะนะครับ เจ้าเงาะเจ้าแงะนะครับเจ้าเงาะนะครับ หัวใหญ่ เจ้าเงาะขอร้อยห้าสิบนะครับ เจ้าเงาะขอร้อยห้าสิบ นี่นะครับ เจ้าเงาะนะครับ หูนี่ เยอะจัดนะครับ หูเยอะจัด เจ้าเงาะนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นาลีบุรพานะครับ โอ้ต้นนี้สวย มีดอกด้วย มีสามต้น นาลีบุรพาขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ นาลีบุรพากระถางนี้ขอหนึ่งร้อยบาท เอาไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางนะครับ ลูกค้านะครับ ทุกท่านนะครับ ใครที่ได้ไปนะครับบอนนอกตู้เราไปเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางเอานะครับ เราจะสวยมากนะครับ จะสวยมากเลย เขาจะแตกใบขึ้นมาสวยนะครับ อืม ละอองทรายนะครับละอองทรายใหญ่ๆนะครับ ละอองทรายใหญ่ๆนะครับ เอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ พิเศษนะครับ วันนี้พิเศษนะครับ ร้อยยี่สิบบาทนะครับ นี่สวยๆเลย นะครับ กอนี้ขอสองร้อยบาทนะครับ สองร้อยบาทสารนครชัยศรีนะครับกอนี้ขอสองร้อยบาท อ่า ปีชวดนะครับ ขอร้อยห้าสิบนะครับ วันนี้ให้พิเศษนะครับ กระถางเดียวนะครับร้อยห้าสิบปีชวดนะครับ เยี่ยมตะวัน ไม่ใช่ อันนี้สีกาญจนา สีกาญจนาเอาไปที่หนึ่งร้อยบาทนะครับ สวัสดีครับลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ ไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับ ผมไม่ได้เจอกันหลายวันเลยครับ ยุ่งยุ่งครับร้านหมูกระทะอยู่นะครับ ขายดีนะครับ ช่วงนี้หมูกระทะก็ขายดีนะครับบอนสีก็ขายดี อ่า วันนี้ให้ราคาพิเศษนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทราคาพิเศษนะครับ หนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ อันนี้ซิมิลานะครับ แหลมซิมิลานะครับ เป็นบอนใบไผ่นะครับด่างสวยมากนะครับ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะครับ แต่กองแต่กอดีนะครับ สวยๆนะครับ ซิมิลาแบ่งต้นสวยๆสองต้นนะครับ แหลมซิมิลาแบ่งกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะครับ เนี่ยนะครับ แบ่งให้สองต้นนะครับ กระถางละร้อยห้าสิบนะครับ แหลมซิมิลานะครับสวยๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับดูความด่างของเขาครับสวยมากนะครับ นี่นะครับสวยมากนะครับ แบ่งกันร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้ไม่สวยนะครับ ไม่สวยเราไม่ขายนะครับ สวัสดีลุงป้านาทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ พี่ๆทุกท่านนะครับ เนี่ย อันนี้นางรากสดนะครับ สองสี่หกแปดโอ้โหสวยว่ะ นางรากสดกระถางนี้นะครับสวยๆอย่างนี้นะครับขอร้อยห้าสิบบาทนะครับ สวยมากนะครับป้ายด่างสวยทุกใบนะครับขอร้อยห้าสิบบาทนะครับส่วนกระถางนี้ขอร้อยเดียวนะครับนางรากสดนะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับเล็กนะครับ ร้อยเดียวร้อยห้าสิบนะครับ แพงไปไหม กระถางนี้ขอร้อยเดียวนะครับนางรากสดร้อยเดียว นางรากสดนะครับสวยๆนะครับ หนึ่งร้อยบาทกับร้อยห้าสิบบาทนะครับความใหญ่นี่นี่ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งมีสองกระถางนะครับ ร้อยห้าสิบมีกระถางหนึ่งครับใหญ่สวยครับสีสดใสมากครับ นางรากสดนะครับสวยๆเลยนะครับ สีเลือกงามนะครับ สีเลือกงามนะครับนี่ครับสวยๆเลยครับห้ากระถางสามร้อยนะครับเหมาเหมาไปเลยนะครับห้ากระถางสามร้อยนะครับสีเลือกงามนะครับ นะครับกระถางเดียวแปดสิบบาทนะครับให้แบบแปดสิบบาทนะครับ อ่าห้ากระถางเอาสามร้อยนะครับ สวยๆเลยครับสีเลือกงาม พญาดำรงนะครับ ต้นนี้น่าจะมีหน่อ มีหน่อหรือว่าใบเบี้ย พญาดำรงนะครับสวยๆนะครับพญาดำรงนะครับสวยๆนะครับ มีสามกระถางนะครับ พญาดำรงมีสามกระถางนะครับสวัสดีลุงป้าน้าอานะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับบ้านสวน ศศิภาบอนสีของเราด้วยนะครับผม เดี๋ยวอันนี้เป็นนู่น อึบอึบ อึบ นี่นะครับ พระยาดำรงนะครับพระยาดำรงนะ ใช่ไหม น่าจะใช่ พระยาดำรงนะครับสวยๆ เนี่ยใบเงามันเลยครับเงามันธรรมชาตินะครับไม่ได้เอามันน้ำมันหมูมาทานะครับ นี่สวยๆเลยนะครับ พญาดำรงนะครับขอกระถางละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับมีสามกระถางนะครับพญาดำรงนะครับใครทักก่อนนะครับได้เลือกก่อนนะครับ อ่าหนึ่งสองสามนะครับพญาดำรงครับใบเงามันเงาครับสวยๆเลยนะครับพญาดำรงนะครับ นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องของเรานะครับบ้านสวน ศศิภาบอนสีไว้ด้วยนะครับเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับจะได้เจอกันนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพญาดำรงนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนอกตู้นะครับ ใครอยากได้อะไรอีกนะครับ มันเป็น ไม้แบบ ช่วงนี้เขาจะยุบเยอะนะครับ สร้างหัวนะครับเพราะว่าผมออกมานี่มันหลายวันหลายนานนะ เนี่ย ใครอยากได้ไม้หัวนะครับไม้อะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามเอาต้นสวยๆนะครับลงขายนะครับ ครับช่วงนี้ก็เริ่มอากาศเริ่มเย็นแล้วครับอากาศเริ่มเย็นแล้ว นะครับหญิงทองม้วนนะครับหญิงทองม้วนหรือใครจะเอานะแปดสิบบาทนะครับเราห่อตุ้มดินให้นะครับหญิงทองม้วนนะครับ นะครับเป็นหญิงทองม้วนนะครับ เดี๋ยวจะห่อตุ้มดินให้นะครับ อ่าแปดสิบบาทนะครับ ผมรับประกันหัวนะครับว่าใหญ่นะครับ พอมีนะครับเนี่ยว่ามันจะเน่าไปแล้ว ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ยใหญ่นะครับหัวพอได้อยู่ คุณหญิงทองม้วนนะครับแปดสิบบาทนะครับ ใครจะเอานะครับผมจะห่อตุ้มดินให้นะครับ อาจารย์คงนะครับ อาจารย์คงตุ้มดินเหมือนกันครับอาจารย์คงเดี๋ยวตุ้มดินให้นะครับ แปดสิบบาทนะครับแปดสิบบาทอาจารย์คง อันไหนกระถางใหญ่นะครับผมขออนุญาตตุ้มดินนะครับ อันไหนกระถางเล็กก็ ส่งทั้งกระถางนะครับ เปิดน้ำล้นอีกแล้ว <coughs> เนี่ยมันเริ่มเริ่มจะยุบไปแล้วมันก็จะแทงขึ้นมาใหม่นะครับ เนี่ยเป็นกอนะครับ เนี่ยสวยๆอย่างเงี้ยอันนี้คืออ่าเทราปตีนะครับเวลาเขายุบไปแล้วนะครับเขาจะแตกกออย่างเงี้ยนะครับเป็นสวยๆอย่างเงี้ย อ่า เราต้องเปลี่ยนดินนะครับเปลี่ยนดินเอานี่คือเทราปตีนะครับสวยมากนะครับสวยมากนะครับเทราปตีนะครับ เทราปตีนะครับสวยมากนะครับใครอยากได้ถามบุ้งนะครับ ไม้นอกตู้นะครับผมจะ เอาต้นสวยๆขายให้นะครับผม ต้นไหนขี้เหร่นะครับไม่ขายนะ อายเขาครับ เป็นไม้นอกตู้นะครับราคาก็จะประมาณแบบพิเศษพิเศษหน่อย อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้ โอ้เพชรเพชรภูอัคนีนะครับ เดี๋ยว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  ไปดูในตู้บ้างไหมครับอ่าลูกค้าอ่าไปดูในตู้ไหม ครับไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับคิดถึงทุกคนอยู่นะครับเนื่องจากว่าร้านหมูกระทะเราไม่ได้จ้างลูกน้องนะครับเราทำเองกับครอบครัวนะครับมีลูกสาวกับลูกชายไปช่วย นะครับ น้องเต้อ้วนคนเสิร์ฟหมูนะครับกุ๊กไก่เสิร์ฟน้ำนะครับ เราก็จะ แบ่งหน้าที่กันของครอบครัวเราเนี่ย นะครับทำเองทุกอย่างนะครับ ทุกขั้นตอนนะครับ ใครอยากมาชมสวนได้นะครับบ้านสวน ศศิภาบอนสีตั้งอยู่ที่อำเภอหนองบุญนาคจังหวัดนครราชสีมานะครับที่สวนเราจะมี อ่าไม้หลากหลายสายพันธุ์นะครับจำหน่ายมีดินปลูกจำหน่ายด้วยนะครับดินใบก้ามปูหมักนะครับผม นะครับแต่ต้องมาเอาเองที่ร้านที่สวนนะครับ อันนี้คืออ่า สีเลือกงามนะครับกระถางละร้อยห้าสิบนะครับนี่กัดสีแล้วนี่กัดสีมาอีกแล้ว สีเลิกงามนะครับอันนี้เป็นกระถางละร้อยห้าสิบนะครับกระถางละร้อยห้าสิบ นะครับมณีล้อมเพชรนะครับร้อยห้าสิบนะครับ อ่าอันนี้คือ บอนกาบชื่อว่าอืมจะไม่ได้นะครับอันนี้ร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับ ใบไผ่กระถางนี้ขายร้อยห้าสิบนะครับอันนี้ต้นใหญ่จะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้ต้นเล็กนะครับ นี่ร้อยห้าสิบบอนกาบ อ่า กาบยอดเจดีนะครับ ตัวนี้เป็นกาบนะครับยอดเจดีนะครับเอาไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ดาราลายร้อยห้าสิบนะครับดาราลายร้อยห้าสิบนะครับดาราลายร้อยห้าสิบบาท กี่ใบวะเนี่ย สี่ห้าหก เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองดาราลายนะครับเนี่ย ร้อยห้าสิบบาท สวยๆเลยนะครับ ดาราลายนะครับ อันนี้คืออ่าเรือวาสกีนะครับเรือวาสกีขอร้อยห้าสิบเหมือนกันนะครับใหญ่ๆจะสวยเป็นแม่พันธุ์นะครับ สวยๆเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดูเลยนะครับบนบอลอ่า นาทีหไทยนะครับหรือส้มหยุดนะครับเรามีเยอะนะครับ อ่าใน TikTok เขาขายกันดีมากนะครับ TikTok ขายดีมาก อ่าขายกันอยู่กระถางหกขายกันอยู่พันหนึ่งนะครับผมให้พิเศษนะครับผมให้พิเศษวันนี้กระถางละห้าร้อยนะครับกระถางหกนะครับส้มหยุดหรือนาทีหาไทยนะครับ บอนประกวดนะครับบอนใบดกนะครับเลี้ยงนอกตู้นี่ใบเหมือนพลาสติกเลยนะครับแข็งสวยงามนะครับเดี๋ยวพาไปดูต้นนอกตู้นะครับ ส้มหยุดหรือนาทีหาไทยนะครับผมไม่ไม่ได้ยกให้ดูหรอก เพราะว่ามัน แน่นนะครับ นี่ครับ นี่ ส้มหยุดหรือนาทีไทยนะครับสวยมากครับใบเขาเนี่ยสวยมาก นะครับกระถางหกแบ่งที่กระถางละห้าร้อยบาทนะครับกระถางหกแบ่งที่ห้าร้อยบาทนะครับ ส้มหยุดหรือนาทีหาไทยนะครับ อันนี้ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับอันนี้จะไปประกวดที่งานเมืองทองครับงานบ้านและสวนนะครับเมืองทองนะครับ ชุดนี้จะบินไปประกวดที่เมืองทองวันที่หนึ่งนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วย อ่ะให้เปิดให้ดูนิดนึงครับความงามครับนี่คือบอนประกวดนะครับสวยๆเลย อ่าเป็น บันดาลทรัพย์นะครับบันดาลทรัพย์สวยมากนะครับใหญ่ๆสวยๆนะครับ ปีศาจแดงนะครับ อ่าน้ำค้างพระจันทร์นะครับน้ำค้างนะครับสวยๆนะครับเป็นบอนใบไผ่สวยๆนะครับ ชุดนี้เราจะไปประกวดที่ อ่า เมืองทองธานีนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม วันที่หนึ่งนะครับ จะให้ดูอะไรอีก นะครับใครสนใจไม้นะครับสายพันธุ์ไหนนะครับทักมาสอบถามเราได้ครับ อ่าทักมาพูดคุยได้นะครับเกี่ยวกับไม้เกี่ยวกับอะไรนะครับพูดคุยกันได้นะครับ อืม นี่นะครับสวยๆเลยนะครับใครเห็นต้นไหนก็วงวงวงนะครับแล้วก็ ทักหาบุ้งนะครับ สวยๆนะครับเราจะนี่ ครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กด subscribe ช่องบ้านสวน ศศิภาของเราไว้ด้วยนะครับ นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe ช่องบ้านสวน ศศิภาไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ